ก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เอ็ด ธันวา ก็เหมือนทุกๆคนที่รู้สึกว่าอยากจะมี plan ปีใหม่ ตั้งเป้านู่นนี่นั่นสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าอะไรก็ตาม แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เขียน plan ปีใหม่ ทุกปีแหละ แต่ก็พบว่า success ได้ไม่มาก บางอย่างก็ ทิ้งไปเลย บางอย่างก็ไม่สนใจจะทำ แล้วก็ไม่รู้ต้องทำ ยังไงอะไรเงี้ย อาจจะมีอะไรเติบโตขึ้นนิดๆหน่อยๆ แต่ว่า ในแง่ของสิ่งที่เขียนไว้และตัวเองที่อยากจะเป็นอะไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ ปีนี้ก็เลย เริ่มใหม่แล้วก็ตั้งใจจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว สิ่งที่เขียนไว้ว่าจะเป็นคนใหม่ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า มีประมาณไม่กี่ข้อ ก็คือหนึ่งคืออยากเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากมีกล้ามนั่นแหละ กล้ามท้องกล้ามแขนอะไรเงี้ย เรียนให้จบปริญญาโท อยากเป็นคนใจเย็น ขึ้น เหมือนกับว่าถ้าเขียนเฉยๆใช่ป่ะ เพราะว่าทุกปีทุกทีจะเขียนเฉยๆ ปีนี้ก็เลยอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง ให้มัน เห็นภาพชัดขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้น ก็เลยแตก แตกสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น ในปีหน้า อยากจะลองเปลี่ยนในปีหน้าออกมาเป็นรูทีนดูเป็นกิจวัตรประจำวันดูว่าแต่ละวันแต่ละวันจะต้องทำอะไรบ้าง ก็จะออกมาประมาณนี้ ที่สำคัญเลยคือรู้สึกว่าไม่อยากกดดันตัวเองเกินไปอะเพราะว่าถ้าไปเริ่มทำวันที่หนึ่งมกราใช่ปะคือส่วนตัวเป็นพวกแบบ คิดมาก ถ้าวันที่หนึ่งมกราทำไม่ได้เนี่ย มันก็จะรู้สึก กังวลต่อภาพรวมของตัวตนและสิ่งที่ตัวเองจะเป็นทั้งปีเลยอะก็เลย แทนที่จะไปเริ่มวันที่หนึ่งมกราใช่ไหมเราก็เริ่มปรับพฤติกรรมตัวเองตั้งแต่วันนี้ คือจริงๆวันนี้รูทีนตรงกับวันเสาร์ แล้วก็จริงๆวันเสาร์เป็นวันที่จะไม่ออกกำลังกายนะ แต่ว่าด้วยความที่เริ่มวันแรกอะก็เลยแล้วออกกำลังกายเป็นกิจวัตรที่ขี้เกียจที่สุดในบรรดาทุกอย่างเลยอะก็เลยเอามันมาใส่ในวันแรกเพื่อที่ว่าจะได้ปรับให้มันรู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ทำแล้วแบบไม่ต้องคิดมากว่ามันจะต้องอะไรมากมาย แต่วันนี้สิ่งสำคัญคือเอ่อมีรูป ที่ยังวาดไม่เสร็จ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้ายังวาดรูปนี้ไม่เสร็จอาจจะไม่สามารถทำรูทีนอะไรอย่างอื่นได้ ช่วงนี้ก็เลยจะเคลียร์รูปนี้ให้เสร็จแล้วค่อยไปทำตามรูทีน ก็วันนี้ก็จะเป็นการวาดรูป นี่ อยากวาดให้เสร็จ เดาได้ไหมนะว่ารูปใคร พระแม่อุมาค่ะ โอเค ไประบายสีกันเถอะ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่า ห้าทุ่มสิบสามค่ะ ก็เห็นว่ามี area ตรงโซฟาเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับมาระบายต่อตอนเย็น ของพรุ่งนี้ไปข้างนอก ก็เดี๋ยวจะ ไปพักแล้ว ว่าจะไป เล่นเกมสักหน่อย แล้วพรุ่งนี้ก็จะออกไปข้างนอก ก็ ค่อยว่ากันอีกที หนาวจัง เวลาหนาวหาเสื้อใส่ยากจัง ใส่เสื้อหนาวก็ร้อน ใส่เสื้อร้อนก็หนาว เอาเรื่องโอ้ ประมาณนี้ว่าเป็นสร้อยที่ใช้ไหว้พระแม่ก็เลยรู้สึกว่าใส่ออกไปข้างนอกอุ่นใจดี feel เหมือนใส่พระแหละ แล้วก็จะเริ่มแต่งหน้าออกไปเนี่ยจะ เป็นมิติใหม่ดี สนุกดี แต่งหน้ามันสนุกจะตายไม่เห็นเขาจะทำ palette มาเป็นร้อยสีอย่างงี้หรอ เขียนนี้ก็เขียนไปเถอะเดี๋ยวมันก็ไปเท่ากันบนเปลือกตา มาสคาร่า คาร่าขนตาพลุ ของ Maybelline ที่มีน้องเต้นเป็นแบรนด์ spokesperson ซึ่งส่วนที่ใช้บำรุงก็คือปุ้งบาโรมากินะคะ ซึ่งเป็นสูตร Coffee อ่า something เป็น sleep เป็น sleeping mask แต่ก็ใช้ใช้ไปเถอะใช้ได้ คือของมันดีอะใช้ไปเถอะ แล้วก็บาโรมากิก็มีเต็นเป็นพรีเซนเตอร์ ก็คือเป็นของดีที่ไว้ใจได้ คือแบบดีแน่นอน ไม่ต้องกลัว ดีแน่ๆเนี่ยขนตาแบบสะใจมาก Short back อุ้ย พอมีลิปปุ๊บ จบเหมือนมีอะไรเหมือนแต่งเสร็จแล้ว ก็คือเสร็จแล้วได้เลยไอเห็นแล้วเห็นกางเกงปะกางเกงสีน้ำเงิน ซึ่งมันไม่เข้ากับเสื้อ แต่ว่า ตอนที่จะหยิบตัวที่มันเข้ากับเสื้อ มันรู้สึกว่า อืม ไม่ ไม่ มันรู้สึกปะเปิงคือมันบอกคือ คือใช้ สัญชาตญาณนำทางให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องกางเกงตัวนี้ว่ะ ก็เลยกางเกงตัวนี้แบบ no reason เลยอะ ก็ เสร็จละ ก็สางจ้ะ สางชุบชุบชุบ โอเค ได้แหละ ได้มั้ง ได้ก็ได้ ก็ดูมีอะไรอยู่ แต่ไม่รู้ว่าอะไร โอเคไปละ บ๊ายบาย ไม่ได้เอากล้องไปถ่ายนู่นด้วย ถ้าว่าว่าจะถ่ายจากมือถือ ถ้าสมมติว่าภาพมันมากึกมากักอะไรก็ขออภัยนะ เพราะว่ากระเป๋าเต็มแล้วไม่สามารถพกกล้องไปได้
อันนี้ก็มากินสเวน
อันนั้นตั้งดิ
ได้มาที่ซิสเลอร์ เจอปากมา อร่อยดีนะ วันอาทิตย์คนไม่เยอะมากแปลกดีหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาก็ไม่รู้ยังมีที่นั่งอ่ะ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับกล้อง
หนีอินฟูปะ อินฟูเอนเจเลอร์ หนาว อันนี้รีวิวเหรอ
มึง refill ค่ะ มึง refill ไม่
บ้า
ไม่ใช่มึงลองดูดนะคะครึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งก็ได้กึ่งหนึ่ง
สองในสาม ขออนุญาตคุณจะไปสองในสามนะคะ
สองในสามส่วน
เออ เย่เย่เย่ ยี่สิบสามโดยประมาณ จาก mission ที่ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตัวเองสำหรับการเป็นคนใหม่และปีใหม่และเดือนใหม่ mission ที่สำเร็จใช้คำว่าสำเร็จได้ไหมแต่ก็รู้สึกว่าทำได้ต่อเนื่องก็คือการออกกำลังกาย คือสองเซตเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที แต่ว่า เมื่อวานล่อไปเกือบสองชั่วโมง คือเหนื่อยแล้วแล้วก็พักแล้วก็แบบนอนแบบหมดอะไรตายอยากอะแล้วก็คิดว่าเออ เอาวะกลับไปทำให้มันครบครบเซตไป ซึ่งมันเหลืออีกประมาณห้าท่าสุดท้ายอะเหมือนให้มันรู้สึก complete ในใจไอความรู้สึกนั้นอะที่จะแบบ ทำให้รู้สึกว่าแต่ละวันที่ผ่านไปมันยัง ได้ทำอะไรไปบ้าง ปกติอะช่วงนี้จะอินในการแบบเขียน เขียนแบบ journey เบาๆ ช่วงหลังๆละกัน เราจะเขียนเหมือนเป็น to do list ว่าในวันพรุ่งนี้หรือวันนี้เนี่ยจะทำอะไรบ้าง เนี่ยอย่างอันเนี้ยของวันที่สิบแปด มีอะไรตื่นเช้า ช่วงเช้ากับเย็นเก็บรูบี้ ซื้อผลไม้กดเงินเก็บรูบี้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เก็บรูบี้ให้เต็ม ส่วนวันนี้ก็จะทำ mission ที่ค้างคาอยู่ให้เสร็จ ใช้คำว่าค้างคา ก็คือ mission ของการระบายสี นี่ไปด้วยกันแล้วรู้สึกนี่เริ่มอันนี้อยู่น้องเสือ เสือวาดยากมากเพราะว่าไม่เคยวาด anatomy ของสัตว์ นี่ก็จะใช้เวลาเยอะหน่อย เพราะว่าปกติจะไปประมาณสองทุ่มมั่งสามทุ่มมั่งไปจนถึงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนสำหรับการวาดรูป แต่วันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนกลางวันเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน list ลงไปว่าถ้ามีความคืบหน้าได้เยอะเนี่ย ก็จะเป็นความแบบ fulfill ในใจ อยากให้รู้ว่าสำหรับเราอะความรู้สึก fulfill ความรู้สึกว่าเติมเต็มหรือว่าได้ทำตาม plan แบบ หนึ่งสองสามสี่แล้วมันครบอะ มันเติมเต็มมาก มันทำให้วันนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งที่เราควรทำ ครบแล้ว เพราะฉะนั้นบางทีเราก็จะใส่กิจวัตรอะไรบางอย่างที่ ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ทำเพื่อให้รู้สึกว่า รักษาอะไรบางอย่างความความเติมเต็มในใจเอาไว้อะ อาบน้ำเสร็จละสภาพ จะไปหยิบนมมากิน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการนั่งทำงานคืออะไรล่ะ ก็คืองานไง คือการเปิด YouTube ดู สิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ปะในการเริ่มทำงานหาหนังดูหาเพลงฟัง เอาว่าเรากลับมาที่ Demon Slayer ก็แล้วกัน โอเค ไปเริ่มทำงานกัน ไม่ใช่อะไรหรอกแบตมันจะหมดละ ใช้เวลาไปกับอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงปะสี่โมง สี่โมงยี่สิบ กินข้าว ข้าวจาก อันนี้คือ เอาจากอันนี้มาใส่ อันนี้ใช้ โอเค ก็ ตอนนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่แล้ว เมื่อวานถ่าย ถ่ายฟุตแค่ตอนเช้าตอนระบายสี แล้วหลังจากนั้นก็ อู้ยาวๆ แต่ยังออกกำลังกายอยู่นะ แต่ออกเซตเดียว เมื่อวานไม่ได้เล่นเกมด้วย เพราะว่า อะไรเอ่ย นี่นะคะ ทาดา อ๋อได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว มีอะไรบ้าง Machine ready crop ready in greenhouse blah blah ชอบเคียวอันนี้มากเลยสะดวกสะดวกชอบ เล่นเกมเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา <laughs> เวลาอีกละ บ่ายสองสิบห้าแบบน้ำดีกว่า ก็มาทำงานต่อ happy แล้วเล่นเกม กองทัพเดินด้วยท้องเว้ย ยำแซลมอนจ้ะ ผู้อุปรากากุล ผู้ใจดีในการซื้อแซลมอนมาฝาก แซลมอนและไอติมน่ารักมากน่ารักที่สุด เย้ ผู้มีอุปรากากุล
มีปลาหมึกด้วยเอาปลาหมึกไหม
บออยู่ที่เลยลูกเข้าใจนะ จ้าดา เสร็จแล้วค่ะ เสร็จในวันคริสต์มาสพอดีเย่ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วเราจะมาแกะขอบเทปกันต้องค่อยๆแกะเพราะกลัวว่าเดี๋ยว กระดาษจะยุ่ยอุตส่าห์วาดตั้งนาน เปลี่ยนมุมถ่ายเพราะว่าวันนี้จะทำความสะอาดห้องหลังจากที่ mission ในการวาดรูปเสร็จแล้ว สวยมาก เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาแกะมาแกะอันนี้กันก่อนละกัน พอดีมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการทำความสะอาด ปกติอะเวลาแกะกล่องอะเขาจะบอกให้ถ่ายวิดีโอด้วยใช่ไหมแต่นี้ไม่เคยถ่ายเลย เพราะว่าเหมือนเหมือนแบบในกฎหมายการคุ้มครองผู้บริโภคมันไม่ต้องถ่ายปะน้ำยาทำความสะอาดพื้น อันนี้ก็น้ำยาทำความสะอาดพื้น ขออนุญาตยังไม่โชว์ยี่ห้อ เพราะว่าน้องเต็นเป็น campaign ambassador คนใหม่ของเขา ก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยไปสั่งของเขา พอดีเพิ่งรู้ แล้วพอดีแบบว่าสั่งของไปก่อนที่ว่าจะประกาศเรื่อง campaign ambassador แค่นั้นแหละครบ โอเคครบแล้วก็สบายใจละถูพื้นเสร็จแล้ว แล้วก็สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือ จดบันทึก <laughs> ถึงสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ว่าสิ่งแรกที่จะทำอ่ะคือการออกแบบหน้าปกเริ่มเลย น้ำอาบแดดระบายสีแล้วก็เป็นกริยาผลประกอบการจากการออกแบบไทโปพบว่าวาดรูปเหอะกลับไปวาดรูปเหอะด้วยความที่นิยายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับนางเอกที่มันไม่ give a damn fuck about ล้มละลาย ทีเนี้ยพล็อตด้วยด้วยพล็อตที่นางเอกมันไม่ give a fuck เพราะว่าเราสามารถแบบยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้อะเราก็เลยอยากได้คำว่าแบบไม่ give a damn fuck ใช่ไหมงั้นเราเอาเป็นไม่รู้ว่า read อะไรจะให้ผ่านปะนะแต่เดี๋ยวลองดู นิ้วกลาง นิ้วกลางแล้วก็เป็นแบบว่า glamorous เลยนะ มีเครื่องประดับแบบ glam เลยเพราะว่า she can be rich again แล้วก็ไม่ได้รวยเพราะว่าแต่งงานกับผัวรวยนะจ๊ะ รวยเพราะทำมาหากินจ้ะ อ่ะ อันเนี้ยจะเป็นแบบพื้นหลังโปร่งใส ก็คือพื้นหลังอาจจะขาวไปเลยให้มีความเหมือนจะมินิมอลนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะ glam ดอกไม้ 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 คือการวาดมืออ่ะเป็นอะไรที่ท้าทายมากเพราะเราวาดมือไม่เก่งเลย ทีนี้ปุ๊บ ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่อง ก็คือจะทำเหมือนจะมินิมอลนะ แต่ส่วนมือจะ glam เลย แต่ทีเนี้ยซึ่งเราก็เวลาวาดรูปเราวาดรูปใน iPad อะดิ ก็ต้องรอ iPad อยู่ดี เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเท่ากับว่าออกแบบปกก็ประมาณนี้แหละ สุดท้ายก็ต้องไปวาดอยู่ดี งั้นเรา move ไป mission ต่อไปเลยก็คือการ rewrite นิยาย เฮ้ นี่เป็นเวลาตีสอง ตีสองยังวะยัง แล้วก็ ไม่สามารถนั่งบนเก้าอี้ได้เนื่องจาก <laughs> วันนี้ Squid Game ออก แล้วก็รู้สึกว่า แกฉันโดนพี่กระเทยตก พี่กระเทยสวยมาก วันนี้ก็ checklist กันว่าทำตามที่ plan ไว้ได้เท่าไหร่ typo ปกนิยายไม่ได้เลย กลับไปวาดรูปเถอะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนไอเดียว่ะ ฉันกลัวนิ้วกลางอ่ะ มันจะขึ้นปกใน read อะไรไม่ได้ ในในเม็บไม่ได้ ด้วยความที่ชื่อเรื่องมันเกี่ยวข้องกับการมีสามี มันมีการแต่งงานเป็นฐาน เราก็เลยจะเปลี่ยนจากการวาดนิ้วกลางเนี่ยเป็นวาดนิ้วนางแทน สื่อความได้ใกล้เคียงกันแต่ว่าหลีกเซนเซอร์ได้มากกว่าเดี๋ยวลองดู เพราะฉะนั้น typo ปกนิยาย ทำไม่ได้นะจ๊ะ ไปวาดเหมือนเดิม rewrite นิยาย rewrite แล้ว เขียนนิยายต่อไม่ได้เขียนอะ rewrite อย่างเดียวเลยออกกำลังกายได้จ้ะ ตัดวิดีโอก็ไม่ได้ทำรางวัลก็เลยไม่ได้นะ Stardew สองชั่วโมง ทำสำเร็จแค่สองอย่าง แบบไม่มีสมาธิด้วย ต้องแก้นะเนี่ยปัญหาเรื่องไม่มีสมาธิเนี่ย เพราะว่า งานไม่เดินเท่าไหร่เลย เมื่อก่อนเหมือนจะเขียนได้เยอะกว่านี้นะ เป็นหมื่นคำก็เขียนได้นะ เดี๋ยวนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ ไปดึกแล้วไปนอนกัน คุยกับกล้องนี่ไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนอะไรใคร แก finally นี่คืออะไร นี่คือ คำวิเศษจบบริบูรณ์แปลว่าเขียนนิยายจบแล้ว สนนเวลาวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาตอนเที่ยงคืน จริงๆ ก็ไม่ใช่เที่ยงคืนหรอก เพราะว่านาฬิกาใน iPad มันเร็วไป สิบ นาที ประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบแปด ของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา นิยาย เรื่องนี้ก็ได้จบบริบูรณ์แล้ว เย้ ในที่สุดก็เข็นมันมาจนจบได้เก่งจริงๆ เรื่องหน้าจะทำให้ดีขึ้นอย่างน้อยก็ในเรื่องของสมาธิและความสม่ำเสมอในการทำงาน เอาเป็นว่าตอนนี้ ปิดจ็อบนิยายแล้ว เหลือขั้นตอนในการ rewrite แล้วก็พิสูจน์อักษร แล้วก็ทำปก ก็ไม่เยอะหรอกนิดเดียว โอเค เดี๋ยววันนี้จะให้รางวัลตัวเองด้วยการเล่นเกมจ้า ไป วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบแล้ว ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้อัดอะค่ะ ก็คือไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นแหละ มันก็เป็นช่วงแบบมีทุกทุกอย่างทุกมวลอารมณ์อัน อาวรณ์อ่อนไหวเข้ามา รุมเร้าทำร้ายใดๆ ก็เป็นวันที่ฟูมฟายอยู่พอสมควร แต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นแล้ว ก็เลยกลับมาทำงาน ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับไปออกกำลังกายแล้ว จริงๆวันนี้ก็ทำงานแบบ พยายามไม่แตะมือถือถามว่าต่อเนื่องได้ขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าแตะมือถือน้อยลง แล้วก็มีความคืบหน้าของงานแบบที่เห็นได้ชัดเนี่ยมากขึ้น ในขั้นตอนของการ rewrite อ่ะก็เลยว่าถ้ามันจำเป็นต้องเพิ่มเนื้อหาหรือเพิ่มบทใหม่ทั้งบท หรือเขียนใหม่หรืออะไรก็ทำให้เวลากับมันเพื่อให้มันออกมาดี ค่ะอันนี้จะเป็นการอ่านแบบเขียนไปด้วยว่า เอ่ออะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเออ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว เปิดปีใหม่มาเนี่ย เรา ออกกำลังกายแค่วันเดียวเอง ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ กลายเป็นแบบว่า back to be loser again แม้ในปีหกแปดแล้วก็ตาม มาเริ่มกันใหม่ คือมันอาจจะเป็นการทำงานสองขั้นตอนนะ เพราะว่า ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นอันที่เราอ่านจาก พี ดี เอฟ แล้วก็จดลงไปว่าต้องแก้อะไรบ้าง แล้วค่อยมาแก้อีกทีที่ฝั่งนี้ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะเราสามารถแก้ที่ตัว Word ได้เลย แต่เราแค่รู้สึกว่าอยากอ่านแบบอ่านอย่างเดียวไม่ใช่อ่านไปแก้ไปอ่ะ มันอาจจะเสียเวลาแต่เรารู้สึกว่าจริงๆพอทำพอทำในแง่ของการปฏิบัติเนี่ย อันเนี้ยเร็วกว่า วันที่หก มกราคมมกราคม และ เอ่ออย่างที่บอกพิสูจน์อักษรรอบแรกเสร็จเรียบร้อย จริงๆตั้งใจ ตั้งใจจะทำหลายอย่าง แต่ว่า สุดท้ายก็ ไม่ค่อยได้เป็นไปตามแผนเท่าไหร่ ปัญหาคือตัวเราเองเหนื่อย วันนี้ก็น่าจะเป็น วาดรูปปกต่อให้เสร็จ ตอนแรกตั้งใจว่าจะวาดเป็นนิ้วนางอย่างเดียวใช่ไหม ทีนี้ก็รู้สึกว่าเออมันอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า เออให้มันเห็นหน้าตัวละครด้วย ไปวาดกันต่อเถอะ วันนี้อยากวาดให้เสร็จละ อาบน้ำแล้ว แล้วก็น้องซื้อเฟรเป้มาฝาก น่ารักจังเลย ตอนนี้นะคะ วาดหน้าปกเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู ก็ทำเป็นไฟล์ พี เอ็น จี อย่างแรกที่รู้สึกเลยคือรู้สึกว่าน้องตัวน้องหัวโตจังเลยอะไม่รู้จะปรับยังไงวะ คือบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราคิดมากไปเองวะว่าหัวมันโต บางทีมันอาจจะไม่โตก็ได้แต่เราคิดเยอะไป แต่พอดูอีกทีก็โตแหละ ก็รับความจริงเถอะว่าหัวโต หรือเพราะว่าเห็นไหล่ก็เลยรู้สึกว่าหัวโต เดี๋ยวเอาช่วงพอมันเห็นไหล่ปุ๊บอะมันจะรู้ว่า ก็ไม่นะเนี่ยหัวฉันกับไหล่มันก็แบบหรือมันเป็นที่หัวเราโตแล้วเราชินกับสรีระตัวเองก็เลยวาดตัวละครหัวโตไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวแก้ปัญหาเอาละกัน อุ้ยหลอดแตกก็ว่าอยู่แล้วแหละว่าต้อง ต้องทำไงดีเอา เอาไหล่ออก เอาไหล่ไปเออแค่นี้ก็ดูหัวไม่โตละ พลางไหล่พอพอเห็นไหล่ปุ๊บอุ้ยไหล่แค่นี้ก็หัวไม่โตนะหมูหัวโตปะ
ไม่นะ
เออคิดไปเองทั้งนั้น โอเคจบไม่โตก็ไม่โต สบายใจละ ก็กำลังจะเปิดเรื่องแล้วนะคะระหว่างนี้ก็เปิดเพลงไปเลยแล้วไม่ปิดด้วยนะคะเสียงมันแทรกกันไม่เป็นไรแต่ว่า จะเปิดเรื่องละค่ะ ใครงงว่านี่ทำอะไรนะอันนี้จะเป็นขั้นตอนของการลงนิยาย ก็ไม่มีอะไรมากก็ก๊อปจาก Word มาลงแล้วก็จะตั้งเวลาเผยแพร่ไว้ด้วยความที่เขียนจบหมดแล้วแล้วก็ rewrite ไปแล้วขั้นตอนแรก rewrite ไปแล้วรอบนึงเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอยู่ในจุดที่สามารถลงได้แต่ว่าถ้าถึงขั้นว่าขายอีบุ๊กเนี่ยมันจะเป็นว่าจะต้องพิสูจน์อักษรอย่างน้อย สองถึงสาม รอบก็จะ ก๊อป ไปลง เออไปลง Read and Write เลย แล้วก็ตั้งชื่อตอน ตั้งไว้แล้วก็แค่แบบพิมพ์ลงไป ตั้งวันที่ มันจะสามารถมีฟีเจอร์ในการตั้งวันที่ตั้งเวลาเผยแพร่ ก็ตอนที่สิบห้าก็จะเผยแพร่วันที่สิบเก้าแล้วก็ตั้งเวลาตอนตอนที่มันจะเผยแพร่ได้ด้วยก็คือตอนสองทุ่มสิบห้าของทุกวัน สารบัญตรงนี้ทำให้ทำงานง่ายขึ้นมากเลยเพราะว่าเวลาจะไปขยายจะเดินทางไปบทไหนก็แค่มากดกดกดมันก็จะลิงก์ไปที่หน้าบทนั้น ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม จะห้าทุ่มละอีกสี่นาทีห้าทุ่มก็เรียงตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ติดเหรียญตั้งค่าติดเหรียญไปประมาณสี่ตอนเห็นปะที่เป็น แถบ แดงๆอันนี้คือตั้งติดเหรียญไว้แล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อวันนี้ไปทำอย่างอื่นละ ไปนอนไปนอนไปออกกำลังกายอะไรก็ว่าไปออกกำลังกายห้าทุ่มโอเค เอยโย วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดมกราคมเท่ากับว่าไม่ได้อัดหลายวันมากเลยตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิสูจน์อักษรรอบแรก เหลืออีกประมาณสามสิบหน้าสุดท้ายตอนนี้จัดหน้าเป็นไซส์ เอ ห้า แล้วคือตอนแรกจะพิสูจน์อักษรด้วยไซส์ เอ สี่ ก็จะใช้เวลาประมาณวันละวันละห้าสิบหน้าถึงเจ็ดสิบหน้าประมาณนี้ ใช้เวลาสองสามวัน แต่พอเป็นไซส์ เอ ห้า เนี่ย มันจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ หน้า จริงๆมีจุดผิดเยอะมาก แล้วก็มีจุดเล็กๆที่ต้องปรับพล็อตอยู่ เพราะรู้สึกว่ามันเป็น plot hole อันใหญ่หลวง เมื่อเทียบกับสติปัญญาตัวละครกับวิธีการคิดและการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ปรับไม่เยอะ ปรับให้มันดูแบบสมเหตุสมผลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวพอเสร็จจากเรื่องเนี้ย ก็จะเริ่มหาข้อมูลเรื่องใหม่แล้ว แต่ว่าระหว่างที่หาข้อมูลอะว่าจะเขียนอะไรเล่นๆออกมาแบบขำๆจอยๆสักเรื่องสองเรื่อง เออไปพี่จุนอะเอายังว่าจะพักว่าจะดู Squid Game ต่อ คือดูหลายรอบแล้ว มานั่งดูเบอร์หนึ่งสองศูนย์ค่ะ ออนนี่พี่สาวคนสวย เย้ อย่างชอบเลยอะ ก็มาแก้งานกันตัวนะคะ แก้แป๊บเดียวมั้งคิดว่า อืม คืนนี้ก็น่าจะเสร็จ
君のお父さんさ、禪院っていういいとこの呪術師の。
ช่วงนี้ชีวิตวนเวียนอยู่กับโต๊ะทำงานมากเลยอะ เพราะว่าใกล้จะได้ปิดต้นฉบับแล้ว ตั้งใจว่าจะไม่วางขายอีบุ๊กเลยอะจะรอประมาณแบบ อัพถึงตอนที่ยี่สิบก่อน นั่นแหละถ้าวันนี้โอเคก็จะได้ไปงานพิสูจน์อักษรรอบสุดท้าย ก็ไม่น่าจะแก้เยอะแหละคิดว่าเพราะรอบที่แล้วเราแก้สะบัดเลย คนกดเข้าชั้นทั้งแปดคนอะดีใจจัง <laughs> วันนี้เป็นวันที่ สิบ หกวันนี้วันที่สิบหก เหลืออีกราวๆหกสิบสองแน่ ไป ลงมือเลยจ้ะ เอ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืนยี่สิบงานพิสูจน์อักษรรอบสอง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเก่งจังเลย เดี๋ยวไปนอนละ เพราะทำงานเสร็จแล้ว นอนได้เดี๋ยวจะปิดซีรีส์นี้หลังจากที่วางขายอีบุ๊กวันแรกนะแล้วยอดขายอะไรยังไงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปอยู่คลิปหน้าไม่รู้จะได้พูดถึงไหมนะ เอาเป็นว่าถ้าถ้ามันดีก็เดี๋ยวไปพูดถึงคลิปหน้าก็ให้มันดีแล้วกันเพราะอยากพูดถึงจริง ยอดขายอีบุ๊กเฮงๆเพียงๆพันดาวน์โหลดอัพอัพสาธุ สรุปว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยอะ ปีใหม่แต่คนเดิมเหรอมันติดโทรศัพท์อะแทนที่จะได้เริ่มงานตอนเที่ยงใช่ปะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆบ่ายโมงบ่ายสองพอมันติดโทรศัพท์ปุ๊บอะมันก็ มีเวลาทำงานน้อยลงอย่างงานวันเนี้ยถ้าทำตามตารางได้เนี่ยงานมันจะเสร็จประมาณ ห้าหกโมงแต่เอาเข้าจริงก็อย่างที่เห็นคือเสร็จเที่ยงคืนกว่าเมื่อก่อนยังพยายามหาวิธีเลิกนะ เดี๋ยวนี้คือแบบ ไม่ไม่แม้แต่จะรู้สึก ว่าอยากจะพยายามเลิกหรือพยายามคุมตัวเองด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยววันนี้ไปนอนละ บ๊ายบาย และนี่ก็คือนิยายของเรา approve แล้วเหลืออีกสามวันก็วางขายได้ขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเทค่ะสาธุ อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กล้องถูกปัง ยี่สิบสาม มกราก็ปิดซีรีส์แรกของเราไปนะด้วยการวางขายอีบุ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำเร็จสักที ไปกับปะทองเย้ เย้